สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมกลับมาพบกันนะครับเป็นคลิปที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแท้ติดรถนะครับของ Nissan Navara รุ่น Sportech นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับเป็นตัวท็อปนะครับ Navara ตัวนี้มีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับที่เป็นล้อตัวท็อปนะต้องบอกว่ามี สาม ลายดีกว่าก็จะเป็น เอ็น พี สามร้อย ตัวแรก นะครับแล้วก็มา Sportech ตัวนี้แล้วก็เป็นรุ่น Black Edition นะครับที่เป็นล้อตัวแรกแต่ดำทั้งวงเลย นะครับทุกอย่างยางอะไรพวกนี้เหมือนกันต่างกันแค่ลายล้อนะครับผมยางที่ติดอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นของโตโยนะครับเป็นรุ่น Open Country นะครับเป็นยางตัว เอ ยี่สิบห้า นะครับลูกค้าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะยางโตโยมันมีด้วยเหรอลูกค้าบางคนยังไม่รู้จักเลยนะครับว่ายางโตโยมันเป็นยังไงนะครับก็ผมจะบอกว่ายางโตโยจริงๆเป็นยางที่ดี นะครับผมถ้าเกิดท่านไปเห็นพวกรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยใส่ยางโตโยพวกนั้นเนี่ยเส้นหนึ่งอ่ะ เจ็ดแปดพันนะขอบสิบเก้าเส้นหนึ่งเป็นหมื่น นะครับผมยางแพงนะถ้ายางเบิกนี่ราคาหน้าเว็บแพงกว่า Bridgestone นะครับผมตัวนี้นะครับทั้งชุดเนี่ยขายเนี่ยคุ้มๆเลยนะครับแต่ได้กับรถ Navara เอ็น พี สามร้อย หรือ ดี สี่สิบ ได้หมดเลย นะครับที่เป็นหกรู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับหกรูเล็กนะแต่ถ้าเอาไปใส่กับ Frontier ที่เป็นตัวเก่าที่เป็นหกรูใหญ่อันนั้นใส่ไม่ได้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับยางใหม่ๆแบบนี้เลย นะครับผมอ่านะครับก็คือว่ายางมีตุ่มยางสียางชัดเจน นะครับผมอันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เคยใช้ นะครับอ่าก็คือพูดง่ายคือวิ่งแทบจะหลักสิบกิโลนะครับก็คือวิ่งจากศูนย์นิสสันหน้าปากซอยมาถอดที่ร้านนะครับผมก็เลยยางเลยยังไม่สึกเลย นะครับเดี๋ยวมาดูหลังล้อก่อนนะครับอ่า นะครับล้อแท้ นะครับผมก็จะต้องมีตรานิสสันอันนี้นะครับผมนิสสันนะครับอ่าเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านะครับผมสายตายังเอียงอยู่เหมือนเดิมนะครับช่างกล้องเรา อ่าอ่านี่เห็นนะครับผมใส่นิสสันนะ นะครับแล้วก็มีขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้ว นะครับอ่านะครับผมขอบสิบแปดกว้างเจ็ด นะครับออฟเซ็ตสี่สิบห้าเห็นไหมครับอันนี้ล้อแท้เลย นะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างใหม่กริปอ่ะ ตัวนี้นะครับลูกค้าหลายท่านมักจะสอบถามผมมานะครับว่าสามารถนำไปใส่กับรถที่เป็นรุ่นตัวล่างได้ไหมเช่นอะไรล้อกระทะนะครับรุ่นรุ่นล่างเลยที่มากับล้อกระทะตัวนี้ใส่ได้นะตัวนี้เป็นล้อของคาลิเบอร์ก็จริงนะครับแต่สามารถใส่ได้กับนาวาร่าแม้กระทั่งรุ่นเริ่มต้นเลย นะครับเพราะฉะนั้นล้อตัวนี้ถือว่าอเนกประสงค์อยากได้สวยๆถูกไหมครับอยากได้ไว้ใช้งานอยากได้อะไรก็ตามได้หมดเลยนะครับล้อชุดเดียวจบนะครับนิสสันนาวาร่านะครับมันจะมีความยากลำบากตอนหาล้อเพราะว่าหกรูของเขาเนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนของค่ายอื่น นะครับต้องใส่ของล้อตัวเองเท่านั้นซะส่วนใหญ่ นะครับแต่มันก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกวันนี้ ล้อ Nissan Navara ขอบสิบแปด นิ้วเนี่ยมันพัฒนามาสวยแล้วนะครับบอกได้เลยว่าเราแทบจะไม่ต้องไปหาล้อแฟชั่นแล้วนะครับล้อเดิมติดรถเนี่ยแข็งแรงนะครับผมทั้งชุดผมขายอยู่ล้อพร้อมยางอยู่ สองหมื่น กว่าบาทบวกลบแล้วแต่สภาพยางนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับอ่านะครับแดดกำลังออกเลยนะครับพระรามสองบางขุนเทียนร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรนะครับผมอ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจมาที่ร้านได้ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งนะวันนี้ก็ส่งไปสองชุดนะครับไประยองหนึ่งชุดแล้วก็ไปจังหวัดอะไรไม่แน่ใจจำไม่ได้และอีกหนึ่งชุดนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่ติดต่อมาใช้บริการกันนะครับไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเจอกันแต่ไว้ใจกันนะครับเราก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ท่านไปนะครับตามจำนวนที่ท่านจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นของกับเงินคุ้มค่ากันแน่นอนนะครับผมก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผมซอฟจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองขอลาไปก่อนสวัสดีครับ